สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เราจะเอา starter deck ของ Battle of Talingchan มาเจอกันนี่คือเราจะไม่มีการปรับอะไรทั้งนั้นเอาจาก
นี่
starter ปุ๊บมาเล่นเลยนะครับแล้วก็วันนี้จะไม่มีการ
yeah
unbox อะไรให้ดูทั้งนั้น unbox กันไปแล้ว
แค่ใส่อย่างเดียวเลยอันนี้
หาลิโป้เปเปอร์จริงๆมีอีกนะมีอีกสองแต่อยู่ฝั่งนู้นแม่งไม่ได้ลิโป้เปเปอร์เลยเออก็จะเล่นให้ดูนะครับอยากให้เห็นความเก่งวันนี้เพิ่งกลับมาจากการแข่ง
เออ ใช่ ของไอ้นี่ Grand Tournament ที่ปิ่นเกล้า
ใช่มันไปลองเอากวนอูไปเล่นคือโคตรเก่งก็คือแบบมันมันตีแรงมันมีลูกคึดมันไล่ลงนะสนามง่ายแล้วที่สำคัญคือมันไม่โดนควบคุม
<laughs> ใช่ ก็คือไม่โดนพี่หน่วงนั่นเองแน่ๆเลยลิกกี้ด้วยใช่
เออมันเก่งตรงนี้ เก่งตรงนี้นะครับ
เข้มเลยครับ
อ่าแต่วันนี้เดี๋ยวจะเอา starter มาเล่นให้ดูก่อนอ่ะเริ่มเลยครับ
ไป
โอเคทอยว่าใครได้มากกว่านะ
yeah ลุย
อันนั้นสี่นะอันนี้สองอ่ะได้หกโอเคมันเริ่มก่อนสิบเอ็ดเลยว่ะ
โอเค สิบ เอ็ด โอเค
อ่า
ตราด
เริ่มจั่วห้าใบ
หนึ่ง เปลี่ยนสามใบเลย
ผมเปลี่ยนใบเดียวเออ
อันนี้เพย์แมทใหม่ใช่ไหม
เป็นแมทเราทำเองเอาไว้ถ่ายตลิ่งชันนี่แหละเออเอาแบบให้เห็นชัดๆแต่ก็ใส่รูปเข้ามาหน่อยเออ
อืมโอเค เข้าสู่ turn แรกครับ เข้า turn จั่วหนึ่งสอง
อืม
ขายพลเสบียงครับสี่ gem
อืม
ลง ซุนเกียนขุนพลพยัคฆ์แห่งงอกก
โอเค
เอ power สาม
มันมีลายโล่มนุษย์เหรอ
เออ มีโล่มนุษย์กับความสั่งเสีย โอเค
โอเค
แล้วก็ผมยังทำอะไรไม่ได้ ผมจบ turn เลยครับ
โอเคเข้า turn ผมจั่วอือหือพลังสามด้วยเหรอ
พลังสาม
ผมขายแฮหัวเอียนได้สามสาม gem นะลงเลยซุนเซ็ก
คุณเซ็กทำอะไรได้ครับคุณเซ็ก
ซุนเซ็กมีแทงหลัง
อ่า
อ่าแล้วก็มีอัตโนมัติก็คือถ้าแทงหลังสีแดงตัวที่ถูกแทงจะตื่นเลยเฮ้ยตีอีกรอบ
อย่างวะ
เออแล้วก็ขายเมืองลกเอียงกับกวนอูสามเพชรลงซุนเซ็ก
โอเค โอ้โห
อีกตัวนึง
เฮ้ยเดี๋ยว เริ่มรู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น
<laughs> แล้วเสบียงหลวง
โอเค โอ้โห
เสบียงหลวงจริงๆจะต้องจั่วคนละใบแต่ถ้ามีขุนพลที่เป็นชาวต่างชาติสองใบในสนามฝ่ายเรากลายเป็นผมได้จั่วสอง
อืม เอาแล้วผมจั่วด้วยถูกไหม
ไม่ไม่ไม่คุณไม่ได้จั่วเฮ้ยอะไร
โอ้ย
โอเคโอเคแล้วผมขายพลเสบียงสี่เจมลงคนเดินทัพ
โอเคโอ้โห
จัดไป
โอเค
เออผมใช้แทงหลังเลยอันนี้แทงหลังตัวนี้สีเดียวกัน
อืม ทางอธิ อธิบายความสามารถหน่อยนิดนึง
แทงหลังคือเอา power ตรงนี้บวกอีกหนึ่งส่งให้ตัวนี้
ก็คือสามัคคีบวกหนึ่ง
สามัคคีบวกหนึ่ง
ชี้
แต่ว่าเมื่อจบการต่อสู้
อืม
ถ้าหากว่าตัวที่แทงกับตัวที่โดนแทงเป็นคนละสี ตัวที่โดนแทงจะตาย
โอเคก็คือตัวที่รับพลังไปจะตายแต่ว่าถ้าเงื่อนไขนี้ก็คือบวกฟรี
ใช่ แทง แทงสีเดียวกันคือบวกฟรี
โอเค
เออ อันนี้บวกสามให้ตัวนี้ตีห้านะ
โอเค โอเค
อ่า ตีเลย
โอเค เมื่อประกาศโจมตีผมขอใช้ หนีคือยอดกลยุทธ์
อะไรวะ
โอเคการนี้ครับเป็น react ครับจะสามารถยกอวตารหนี
กลับขึ้นมือ
หนีขึ้นมือครับเออ
เอออันนี้ใช้กับจุติดีมาก
ใช่จะทำ
เด็กไหนที่มีจุติก็ไปซื้ออันนี้มา เพราะว่าหนึ่งบล็อกมันให้สองใบ
ใช่ครับ ใช่
โอเค
หนีเป็นยอดกลยุทธ์ครับ
ไม่เป็นไรมันบ้านโล่งแล้ว ผมตีบ้านเลย
โอเค
เป็นเซ็ก
โดนไปหนึ่งใบเปิดมาเป็นไม่นะโจโฉโอเคเดี๋ยวขอจั่วก่อนเอา
เออ
turn ครับ
อืม
จั่วหนึ่งใบจากนั้นความสามารถของโจโฉคือ
ไล่สีฟ้าลงมาฟรี
โอ้โหสีฟ้าลงมาฟรี
คอร์สไม่เกินสี่ ไม่ม
ไม่มี
ี มันกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว
เอ้ยแย่แล้วโอเคผมขอใช้เสบียงหลวงครับ
เฮ้ย ผมได้จั่วอ้าวเฮ้ย
หายด้วย
ได้ใบหนึ่ง
โอเคเออโอเคโอเคโอเคผมย้อนความสามารถได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้อ่ะ มึงเพิ่งมีอะสิ
โอเคโอเคผมขายสี่เจมเลยครับ
โอเค
สี่เจมเพื่อลง ซุนเกียนเหมือนเดิม
อืมเฮ้ยพลังผมสอง
งานไปกอง Battle Phase เลยครับผมประกาศโจมตีตัวนี้เลยโอเค
โอเค ตีซุนเซ็ก ซุนเซ็กตายครับ
โอเคแล้วจบเธอเลยครับ
จบ turn กลับมาหัวตั้ง มีหนึ่งจุดสองนะครับ
อืม
หนึ่ง สอง เฮ้ย ก่อนอื่นเลยมี โอ้ย ไอ้นี่ไม่ใช่ขุน ไอ้นี่ไม่ใช่ขุนพล
เออพวกมันเป็นกีกี้
เฮ้ย แย่เลยปะโท
คุณมันเป็นกีกี้คุณจะมาจั่วสองอีกเหรอ
เออ บ้าจริง อ่ะ เป็นพลทหารแทงแม่งเลย
โอเค
แล้วตี โอเค ผ่านเลยครับ
โอเคเข้าเธอครับจั่วหนึ่งใบโจ จบ
เฮ้ย มันเล่นไม่ได้ว่ะ เข้า turn จั่วหนึ่ง
อะไรวะเนี่ย
โอเค ผม
อืม
จ่ายสาม
โอเคครับ
จ่ายอีกสองเป็นห้าครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ลงอ้วนเสี้ยว ผู้นำขุนพลสิบแปดหัวเมือง
เหมือนจะเรียกพวกใช่ไหมผมคุ้นคุ้น
ใช่มีแทงหลังนะ แล้วก็มีจุติสอดแนมห้าใบ
นะ
หนึ่ง อ๋อ สอดแนมสามใบครับ หนึ่งสองสาม
โอเค
แล้วก็ เลือกขุนพลที่เป็นชาวต่างชาติตัวนี้มา
อุ้ย โอ้โหคุณพลหรือเปล่าดูก่อนนะ
เออ นี่ขุนพล
โอ้
ถ้าหากว่าเป็นขุนพลที่เชิญมาเนี่ยเป็นสีฟ้าจะลงสนามได้เลย
แค่หัวเหยียน โอเค
เออ จริงๆอ่ะ ถ้าไม่ใช่สีฟ้ามันจะขึ้นมือ แต่ถ้าเป็นสีฟ้ามันมันไล่ลงมาเลย
อืม อ่า
ที่เหลือเอากลับเข้ากองแล้วสับนะครับ
โอเค แล้วก็
อ่าสับ ใบนี้ถ้าหากว่าถูกอัญเชิญมาด้วยความสามารถของอวตารขุนพลก็คือจั่วหนึ่ง
อุ้ย อืม ไม่อันนี้คือกะทีเดียวป๊อกเลยเหรอ
เออ ใช่แล้ว
หรือ <laughs> ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ
แล้วมีขุนพลสามตัวแล้วนะใช้เสบียงหลวง
โอ้โห
โจคนเดียว
แล้วแก้ไม่ได้ด้วยอ่ะ
หนึ่งสอง จัดไป
คุณใช้เสบียงหลวงได้สองเท่ากับคุณได้ความเจริญสองครั้งแล้วนะ
ถูกต้องมาเข้า Battle Phase ครับ
นี่ครับ
อ่าเอาแฮหัวเอียนตียิง
หนึ่งครับไปจุนกวน
อ่าวนเซียวตี
โอเค สีแดงโอเคจัว
เฮ้ยเราไม่มีหยุดอยู่แล้วคนเดินทัพตี ซุนเต็กตี
นี่โอสาหัสทันที
เออผ่านเลย
ก็เทิร์นจัวหนึ่งใบก่อนโอเค
อ่าแล้วซุนกวน
ซุนกวนซุนกวนบอกว่า
ไล่สีแดงฟรี
สีแดงคอสสี่โอเค
เฮ้ยมันมีว่ะ
ซุนเซ็กลงมาต่อมาเป็น <laughs> ต่างโต๊ะตายแล้วจัวหนึ่ง
ถังโต๊ะจั่วเลย
โอเคอาม่าขอจัวหนึ่ง
เออ
ต่อไปเป็นเล่าปี่สีเขียว
ต่อไป สีเขียวมีเปล่ามีกวนอูเปล่า
ไม่สำเร็จ
เอ้ย
ไม่มี
ฟรีว่ะ
โอเคโอเค
เอาให้ยู่เอาให้ยู่
เดือดร้อนมากเลยอ่ะตรงนี้
<laughs>
ผมขายขุนศึกแบงค์แซ่อู
ขุนศึกแบงค์ <laughs> ขุนศึกแบงค์ด้วย
<laughs> เด็กแบงค์อีกหนึ่งครับ
เออ
มาทุกมาทุกชุดจริงๆบอกเลย
เออว่ะ
โอเคลงแห่หัวตุ้นครับขุนพลตาเดียวแห่งลีก๊ก
โอเค
จากนั้นผมใช้การ์ดนี้ดีกว่ายืมมือสังหาร
ยืมมือสังหารผมต้องติดมอด
เอาเหรอ
ผมต้องติดมอด
บระ
ต้องมีอาวุธก่อน
อุ้ยที่มีเหรอไม่งั้นผมไม่ได้โอ้โหแล้วมาตอนที่ผมโคม่าอยู่
มันคือใบบริด <laughs> มันมันคือใบที่ใน starter เนี้ยมันไม่ค่อยได้ใช้
อืม อืม
เออแต่ถ้าอยู่นอก starter น่าจะได้ใช้
อืมโอเคในมือมีสามใบเดี๋ยว
สามใบ
ยอดกลยุทธ์หรือเปล่านะอ่ะผมลุยเลย
อืม
Battle Phase ครับแค่หัวตุ้นครับโหม่งไปที่ตัวนี้
ตายเลย
ไปก่อนแล้วก็ซุนเซ็กครับซุนเซ็กตีไปที่แฮหัวเอียน
โอเค
โอเคแล้วจบ turn ครับ
เฮ้ยเฮ้ยผมผมทหารเตะไข่เปล่า เข้า <laughs> turn จั่วหนึ่ง
โอเค
เอออันนี้เป็นขุนพล
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะไปท่องอะไรอ่ะโอ้โหผมโคม่าแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยังไม่ทันเล่นเลย
สี่กับสองเหรอ
โอเคสี่กับสอง
โอเคสี่กับสองอ่าชาวบ้านจ้านลงไปก่อน
ลงมาทำไม
เออลงครับ แล้วก็ขายสองเจม ลงคนเดินทัพ
อืม
อืม แล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่สนุก ผมใช้เสบียงหลวง ผมมีขุนพลใบเดียวผมให้นายจั่วด้วยใบหนึ่ง
โอเค
เออ
โจ๊ะ
โอเคอ่ะเข้า Battle Phase ก่อนอื่นครับผมผมแทงหลังก่อน เอาสามส่งให้คนเดินทัพกลายเป็นห้า คนเดินทัพไปเลย
ชิบหาย
เออ จบการต่อสู้ไอ้นี่เป็นสีแดง ตาย แล้วคนเดินทัพตีเลยแลกกัน เฮ้ยมันโกงมากมันโกงมาก ชาวบ้านจ้าตี
ผมขอใช้พลเสบียงโดดลงไปกันครับ
มึงบ้าเหรอ เฮ้ยจะได้ ตอนแรกกูกะว่าคลิปนี้จะแบบไม่ต้องตัดอะไรเยอะเพราะว่าไม่มีเวลาไงช่วงนี้ตัดต่อเยอะ
เออ
เออถ้าจบแบบนี้เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์ให้กูใส่กูใส่ให้เยอะๆเลย
ยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ
เออ
ได้เดี๋ยวขอดูอีกสักสาม turn ว่าผมจะเกิดอะไรขึ้นระเบียงหลวง อ่าโอเคนะวนเชียงก็ยังพอได้เล่นอยู่โอ้
อ่า มันมันเก่งอ้วนเซียวนี่แหละ
ใช่
เออ
โอเคไหนอีโป้ไหม อีโป้อยู่ไหน
เออว่ะกูไม่ได้โชว์ลิโป้กัน
อีโป้อยู่ไหนอีโป้อยู่ไหนโอเคนี่นี่นี่ต้องต้องโชว์ใบนี้หน่อย
เออ
คำสาบาน
คือมัน
คำสาบานส่วนเพาะ
มันหาขุนพลขึ้นมือเลยนั่นแหละ
ใช่หนึ่งใบแต่ว่าถ้าในสนามเนี่ยมีอวตารขุนพลอยู่แล้ว
แล้วเป็นสองตัวเนาะ
สองตัว
อืมหาโอลิวันได้
เออก็คือเรียกลิโป้นั่นเองหรือว่าตัวอื่นๆที่จะอยู่ในชุดหน้า
ใช่ ใช่
อ่า
ลิโป้นะครับก็เก่งมาก เป็นโอลิวันเก่งมากนะครับก็กูไม่อธิบายแล้วกันไปดู ขาใหญ่ special อี พี หนึ่ง
อืม
นะได้เล่นไปแล้วเนาะ
ใช่
เอออันนี้ต้องบอกก่อนว่า starter ศูนย์เจ็ดเนี่ย vs สิบแปดหัวเมือง
อืม
ถ้าเฉพาะตัว starter เล่นแค่ starter นะไปเจอ
ครับ
starter อื่นๆผมรู้สึกว่ามันอ่อนกว่า starter อื่น
ใช่
แต่ของที่อยู่ในเนี้ยเวลาเอาไป build deck อื่นแม่งโคตรเก่ง
มันเป็น material ที่ดีมากเลยเราเป็นเล่นไปเพราะว่าวันเนี้ยผมอะเอากวนอู
เออ เออ
กวนอูไป mix กับเอ่อสีเขียวแล้วก็เป็นสวแล้วก็ไปลุยโหเข้มปัดเลย
อืม โคตรเข้มเพราะว่าแบบของดีแล้วก็ของดีๆอยู่ในนี้เยอะมากนะครับแล้วก็มั่นใจได้เลยว่าตอนที่
ใช่ ชุด
booster ศูนย์แปดออก
ชุดต่อไปใช่
ไอ้ deck ของสามก๊กน่าจะเก่งทุก deck
อืมใช่
อ่ะนะครับเพราะว่าแทงหลังเนี่ยอย่างที่บอกมันคือ พลังมันสูงอ่ะ
มันปั๊มฟรีอ่ะใช่มันปั๊มฟรีอ่ะมันบวกหนึ่งด้วยนะ
เออ ใช่ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมรู้สึกว่าของที่มันใช้เฉพาะพวกขุนพลอ่ะ
อืม ใช่ครับ
มันเก่ง
อืมเหมือนเขาบิวมาเพื่อชุดชุดนี้โดยเฉพาะเลยอะว่าแบบ
อ่า อ่า
meta สามก๊กต้องมาเออ
ถูกต้องก็รอดูแล้วกันบ้านมันแตกแล้วบ้านผมไม่โดนสักอัน clean sheet
เก็บไว้ฝาไวไฟไว้
เออโอเคก็เอามาเล่นให้ดูนะครับไม่มี
อืม
unbox เพราะว่าอดใจไม่ไหวเปิดกันไปก่อนหมดแล้วนะครับหกกล่องแม่ง
อืม อยากรุ่นลิโป้
cardboard ยังไม่ได้เลย คือก่อนหน้านี้ผมไปเปิดไอ้ เอส ดี ของรถถัง
อืม อ่า
กล่องเดียวแล้วได้ paper
เอาได้รอดอพิกัดรอดอใช่ไหม
ใช่ก็เลยได้ใจแต่อันนี้ซื้อ
เรียบร้อยรอไปหกโอ้
ล่อไปหกไม่ได้อะไรเลย
ย
แต่ว่า material ดีของดีในนี้
อ่าใช่ใช่ใช่ของใช้งานแบบว่าไลฟ์สวยๆนี่เยอะอยู่นะอย่างอาม่าอะไรเงี้ยเออ
เออ เออ ผมรู้สึกว่าการไลฟ์มันดีนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เออแต่ละสีมีให้ให้เลือกใช้เลยเนาะโอเคเดี๋ยวคลิปของ Battle of, of Talingchan เดี๋ยวมีอีกวันนี้เปิดด้วย starter ก่อน
ใช่เดี๋ยวมีอีกครับว่าเราจะเอา
อ่า
deck อะไรมาเล่นเราบอกแล้วว่าเราไม่เล่น deck meta
เออ ใช่ใช่ตอนนี้มี deck ให้เล่นเยอะเลยอ่ะ
ใช่มีเยอะมาก
อ่ะ ยังไงไว้เจอกันวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
yeah
ลืมฝากเพจมัน ยาดอนฮัทยาดอนฮัทเอาไปตามได้
อย่าแล้วนะครับเจอกันครับขอบคุณครับ
โอเค ครับ